สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ ซื้อหวยรัฐบาล แล้วก็บางท่านอาจจะไปเล่นหวยรายวันฮานอยเนาะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันอังคารที่ ยี่สิบ ฝันว่าคุยกับผีผู้หญิงกะจะขอหวย แต่ผู้หญิงไม่อยู่ ผีผู้ชายบอกว่า แปดแปด แต่เขาบอกว่าไม่รู้จะออกไหมนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ ยี่สิบ ฝันว่าแฟนขับรถลงคลอง แฟนอายุ สามสิบสี่ ทะเบียนรถ สามสามหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ ยี่สิบ ฝันเห็นพี่ข้างบ้านเป็นบ้าแล้วไปนอนข้างถนน เราอุ้มเขาขึ้นรถไปส่งบ้าน ทะเบียนรถ เจ็ดห้าหนึ่ง เมื่อกี้เนี้ยบังปวดท้องไหม บังก็กินยานอนหลับ เมื่อกี้เนี่ย หลับแล้วบังฝัน ฝันว่าหวยฮานอยออก <laughs> ฝัน ฝันเป็นเรื่องเวลา หวยฮานอยออก หนึ่งสามสี่ ข้างล่าง หกสี่ ฝันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวปังบอกก่อนปังกลัวลืม บังเขียนโน้ตใส่มือไว้ แต่ว่าถ้าสูตรอะตามสูตรคิดได้ สองสามหก กับ สองหกสาม สูตรนะคะ สูตรคิดได้ สองสามหก กับ สองหกสาม แต่ฝันว่ามันออก หนึ่งสามสี่ แล้วก็ หกสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ สิบ ฝันว่าสามีที่ติดคุกอยู่ได้ออกมาแล้วมานอนกับเรากับลูก อายุแฟน สามสิบห้า ปี ต่อมาผู้หญิงฝัน วันที่ สิบ ฝันว่าเด็กผู้หญิงมาบอกว่าเลขจะออกตัวนี้ เก้าสาม กับ เก้าห้า เด็กบอกสองตัวนะ ต่อมาผู้หญิงฝัน แม่ฝันว่าได้จับปลาเยอะมาก ขากลับมีคนเขียนเลขสีแดงให้ สามหนึ่งห้า เออ อันนี้ปังไม่ได้ดอกจันเดียวต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ ยี่สิบ ฝันว่าขับรถคันเก่าที่ขายไปเกือบสิบปีแล้ว ทะเบียนรถ สี่เก้าหนึ่งสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ ยี่สิบ ฝันว่าถือปืนลูกซองยาว แล้วโดนตำรวจจับเรียกค่าปรับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท พ่อมาจ่ายค่าปรับให้ สามพันหนึ่งร้อย บาท ค้างตำรวจไว้ ยี่สิบสี่ บาท ฝันนี้ดีนะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันอังคารที่ยี่สิบ ฝันว่าลำถวายพระเทพ ได้เข้าเฝ้าพูดคุย ท่านลูบหัวแล้วก็มอบเงินให้เหรียญบาทสิบเหรียญ ต่อมาผู้ชายฝันฝันว่ามีวัวมายืนหน้าบ้าน บ้านเลขที่ห้าสิบสามทับเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันว่านอน เขาว่านอนในรถแล้วฝันว่ารถน่ะวิ่งเอง ดึงเบรกมือสุดแล้วก็ยังวิ่ง สักพักหนึ่งรถก็จอดเอง ทะเบียนรถ ห้าสามเก้าศูนย์ ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบเจ็ดกับสิบแปด เขาบอกว่าฝันสองคืนติดกันนะ ฝันว่าขี่รถเครื่องแหกโค้งลงป่าสองคืนติด ทะเบียนเจ็ดสองหก ต่อมาผู้ชายฝันฝันเห็นศพ ได้แบกศพมีน้ำเหลืองติดด้วยสองคืนติดเลย คนนี้ก็ฝันสองคืนติดกันว่าแบกศพ อายุสามสิบหก ต่อมาผู้หญิงฝันฝันว่าแบกศพห่อผ้าขาว แล้วอ้วกแตกไปหลายรอบ ในฝันเนี่ยหนักมาก คุยกับศพว่า พี่คะ หนูหนักช่วยทำตัวให้เบาหน่อยได้ไหม หนูจะแบกพี่ไม่ไหว สักพักศพนั้นก็เบาลง แล้วเขาก็เอาลง เอาศพวางลงบนแคร่ แล้วก็อ้วกต่อ เป็นศพผู้ชาย เอ่อ วัยกลางคนไม่แก่มากนะ อายุคนฝันสามสิบ เขายังไม่มีเลขในใจนะ เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าเขาชอบเลขอะไร ยังไม่มีเลขเนาะ ก็คลิปนี้มีฝันแค่นี้เนาะ มีบางหลาบปวดท้อง มีเมน ก็เลยลงให้ช้าหน่อย ทีแรกว่าจะลงเร็ว นั่งไม่ไหว ปวดมากเลย ก็มีเลขคลับคล้ายคลับคากันหลายฝันอยู่ แต่บางชอบฝันนี้ ที่ฝันว่าโดนตำรวจจับเรียกค่าปรับ เนี่ย อันเนี้ยชอบ เลขสีแดง วันนี้คนฝันสามห้าเยอะนะ สามห้า แต่ แต่มันไม่เกี่ยวหรอกว่าคนฝันเลขอะไรเยอะแล้วจะออกเหมือนงวดที่แล้วอะ สี่หกสี่เจ็ด คนฝันเลขเยอะเนี่ยมัน มันไม่ได้ออกเสมอไป งวดนี้ อ้าว อันนี้ถ้าใครชอบหวยฮานอยเนาะ ต้องฝัน ข้างล่างคือเลขสูตร ข้างบนคือเลขฝัน นะคะ อ่ะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ